แพรว ภัทรพร ศรีภัทรประสิทธิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักกอล์ฟอาชีพอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ คือเสน่ห์ของการเล่นกีฬากอล์ฟคืออย่างแรกเลยเราได้เดินทางไปที่ใหม่ๆ สนามใหม่ๆ เจอผู้คนใหม่ๆ เวลาเราเล่นกอล์ฟอะค่ะ 18 หลุมเราอยู่กับคนคนเดิมอะ5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้จักคนมากมาย รู้จักคนในเลเวลที่ deep ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสน่ห์ของกอล์ฟอีกอย่างก็คือ การที่มันมีช็อตหลายๆช็อตที่เราจะต้องฝึกฝน กอล์ฟหลักๆมีอยู่ 5 ลูกค่ะ การ drive approach chip putt ระเบิดทราย เสน่ห์ของมันคือถ้าเราเก่งอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ยังถือว่าไม่เก่ง แต่คือเราต้องเก่งให้ครบ 5 ลูก เราถึงจะเป็นผู้ชนะที่เก่งได้ค่ะ คือกอล์ฟมันไม่ได้เป็นกีฬาที่เราแข่งกับคู่ต่อสู้โดยตรง อย่างเช่นแบบบาสเกตบอลมันการปะทะฝีมือกันตัวต่อตัว หรือ soccer ก็เหมือนกัน แต่ว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่แตกต่างออกไป คือ ผู้ต่อสู้เราเหมือนเป็นเพื่อนเราในสนามกอล์ฟอย่างเงี้ยค่ะ คือที่เราต่อสู้กับมันจริงๆ เอาชนะมันจริงๆ คือสนามกอล์ฟ สภาพอากาศ แล้วก็จิตใจ mental game ของเราอย่างเงี้ยค่ะแพรมองว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ใช้หลายๆด้าน ในแบบว่า mental game ของแพรวทั้ง physical ร่างกายของแพรวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบท้าทายแล้วก็น่าสนใจค่ะ กอล์ฟเป็นกีฬาที่ว่าถ้าชนะคือที่ 1 อย่างเดียว มันไม่มีที่ 2 ที่ 3 แล้วก็อยู่ในสปอตไลท์คือกอล์ฟเป็นกีฬาที่เอ้ยวันนั้นเราต้องมาแมตช์นั้นเราต้องมาจริง ๆ เวลาเข้าแข่งขันเนี่ยอย่างแรกเลยที่แพรหวังคือเอาชนะใจตัวเอง เราตั้งเป้าไว้ว่าเอ้ยสนามนี้เราอยากตี even par เราอยากตี under หรือหลุมไหน เราอยากได้เบอร์ดี้เราอยากได้พาร์หรือว่าหลุมไหนเราแค่ safe เอาพาร์พอ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันคือการวางแผนในระดับว่า ช็อตนี้เราจะตียังไง ช็อตต่อไปเราจะตีไง เราวางแผนเพื่อที่จะได้สกอร์ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากอล์ฟมันเป็นเกมที่ แข่งกันว่ามันไม่ใช่ว่าใครทำ perfect ที่สุด แต่คือใคร recover จาก imperfection shot imperfection ที่เราตีไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ในการที่เราไม่ชนะในแมตช์หนึ่งคือเราก็กลับมาพัฒนาใหม่ว่าเราพลาดตรงไหน มีตรงไหนที่เราควรปรับปรุงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราชนะ เราก็ยังต้องมีการบ้านอยู่ดีว่าเราต้องดีขึ้นทางไหนได้บ้าง เพราะมันก็มีบางช็อตแหละที่เราคิดในใจ เอ้ยมันต้องเก็บได้ มันต้องได้พาร์ มันต้องได้เบอร์ดี้ แต่เราทำตามแผนไม่ได้ แต่ในวันนั้นเราเป็นผู้เล่นหนึ่งคนที่ ทำ imperfection นั้นออกมาให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ คือกอล์ฟเป็นอะไรที่เราต้องพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราพัฒนาอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเราหยุด อีกอาทิตย์หนึ่งเรากลับไปตีมันก็ไม่เหมือนเดิม ก็คือมันเป็นเกมที่มัน continuous improvement เราต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีนักกอล์ฟระดับโลกเขาก็ยังต้องมีสิ่งต่างๆที่เขาต้องพัฒนา คือมันมีบางวันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยกอล์ฟมันยากจังทำไมเราถึงอยากอยู่ตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแพรก็ให้กำลังใจตัวเองว่าทุกคนก็เคยมีmoment นี้ตลอด คือนักกอล์ฟหลายๆคนบางที very successful แล้ว แล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิมที่ยังธรรมดาอยู่ แล้วก็มีความคิดว่า เอ้ยทำไมเราทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่า ไม่ว่าจะเรื่องดี ไม่ว่าจะเรื่องไม่ดี ยังไงมันก็ผ่าน เพราะฉะนั้นแพรก็ค่อยๆใช้เวลากับมัน ใช้เวลากับกอล์ฟฝึกฝนให้มากขึ้น แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ค่ะ ถ้ายังเด็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะแพรอยากให้ลอง explore เลยว่าเราชอบกีฬาไหน เพราะว่าแต่ละคนก็มี passion กับกีฬาที่อื่นๆที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็แพรคิดว่า passion เป็นอะไรที่สามารถ drive เราไปสู่จุดหมายของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีพรสวรรค์หลายๆ คนพูดถึงพรสวรรค์กับพรแสวง แพรเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีพรสวรรค์ทางด้านกีฬาเลย แพรใช้พรแสวงการฝึกซ้อมหมั่นเพียรฝึกซ้อมมากๆ เพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้อะค่ะ ถ้าเรามี passion ทางด้านไหนก็อยากให้มุ่งไปทางนั้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรามี passion ทุกอย่างที่เราทำมันดีขึ้นค่ะ ดีหมดทุกอย่าง